นะครับสำหรับอุปกรณ์ ชุด kit นะครับของ kit ก็คืออย่างแรกเลยครับอธิบายในส่วนของสายครับเรียกว่า สาย DIY นะครับ Do it yourself นะครับก็คือสายสำเร็จรูปเลยนะครับก็จะมี2ฝั่งนะครับฝั่งหนึ่ง จะฝั่งหนึ่งจะอยู่กับกล้องนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะอยู่กับเครื่องบันทึกนะครับมาดูในส่วนของฝั่งที่เป็นอยู่กับกล้องนะครับจะเป็นหัวลักษณะแบบนี้นะครับหัว BNC แล้วก็หัวสัญญาณแบบนี้นะครับสังเกตนะครับ ถ้าเป็น ส่วนอีกฝั่งที่อยู่กับเครื่องบันทึกก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเชื่อมต่อให้ดูนะครับเดี๋ยวเชื่อมต่อให้ดูนะครับนี่คือสาย DIY นะครับ ถ้าเป็นชุดคิดที่เป็นรุ่น2กล้องก็จะมีมา2เส้นนะครับ4กล้องก็จะมี4เส้นนะครับ ต่อมาครับกล้องครับตัวนี้ครับกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีกล้องที่เป็นลักษณะอินฟราเรด box แล้วก็อินฟราเรดโดมนะครับ นี้นะครับ ก็จะมีที่เชื่อมต่อสายไฟเข้านะครับแล้วก็สายภาพสัญญาณภาพครับ จากนั้นนะครับ จะมีสายอีกสายหนึ่งนะครับเราเรียกว่าสาย BNC to RCA นะครับตัวนี้มีไว้เพื่อต่อ เชื่อมต่อสัญญาณภาพนะครับจากตัวเครื่องบันทึกไปยังจอทีวีจอมอนิเตอร์นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับที่เป็นฝั่ง BNC จะอยู่กับตัวเครื่องบันทึกนะครับตัวนี้ก็จะเป็น AV นะครับ AV เข้าตัวมอนิเตอร์หรือตัวทีวีบ้านเรานะครับเข้าในช่อง AV นะครับ AV in ครับเดี๋ยวเชื่อมต่อให้ดูอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับต่อมาอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ สำหรับจ่ายไฟให้กับตัวกล้อง นะครับก็จะมีใช้อะแดปเตอร์ตัวเดียวนะครับก็จะมีทั้งหมด4 pin เลยครับนี่ครับเป็น4หัวสำหรับจ่ายไฟให้กล้อง ทั้งหมดเลยนะครับ คือใช้ตัวเดียวนะครับในชุด kit จะมีให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเชื่อมต่อให้ดูนะครับเชื่อมต่อให้ดูเหมือนกัน